ในเช้าวันทำบุญ 49 วันของพ่อคำล่ายืนคนเดียวหน้าศาลาวัดขณะที่แม่กับปัทมาเตรียมอาหารอยู่ข้างในไม่มีใครเรียกเธอเลย แดดอ่อนส่องลอดผ่านต้นโพใหญ่เสียงพระสวดเบาๆลอยคลอไปกับกลิ่นธูปหอมจางๆคำล่าไหว้พระเงียบๆก่อนเดินหลบไปนั่งข้างศาลามือจับกล่องข้าวเหนียวหมูปิ้งที่ซื้อมาจากหน้าวัดเธอเคี้ยวช้าๆราวกับกลืนความรู้สึกขมขื่นลงไปพร้อมคำข้าว ภายในศาลาแม่ยืนแจกแจงรายชื่อแขกให้ปัทมาเขียนลงกระดาษอย่างคล่องแคล่วญาติๆหลายคนมุงดูแผนที่ดินซึ่งปัทมากางไว้บนโต๊ะยาวบางคนพยักหน้าบางคนทำหน้านิ่งรอจังหวะพูดแต่ไม่มีใครหันมามองคำล่าเลยสักคน ที่ตรงนี้ควรขายก่อนนะจะได้เงินก้อนมาทำทุนเสียงปัทมาดังขึ้น แต่เราควรรอเปิดพินัยกรรมก่อนไหมคำล่าพูดเบาๆจากที่นั่งของตนเสียงเธอจางหายไปกับเสียงหมาเห่าหอนไกลๆไม่มีใครตอบ เธอจำได้ว่าในงานศพพ่อเคยกระซิบกับเธอเบาๆขณะวางดอกไม้จันว่ากุญแจอยู่กับลูกเก็บไว้ดีๆนะตอนนั้นเธอไม่เข้าใจแต่วันนี้คำพูดนั้นกลับชัดเจนขึ้นในใจ ขณะนั่งอยู่อย่างเงียบงันลุงประสิทธิ์เดินถือถ้วยกาแฟผ่านมาทางหลังวัดเห็นเธอแล้วจึงหยุดยิ้มให้ยังจำคำของพ่อได้ไหมล่ะเขาถาม คำล่าพยักหน้าช้าๆข้าจำได้บ้าง ลุงประสิทธิ์หัวเราะเบาพ่อเองฝากของสำคัญไว้กับคนที่เขาไว้ใจที่สุดเสมอแหละ เสียงเพลงลูกกรุงจากวิทยุเก่าข้างศาลาดังแทรกขึ้นมาเป็นจังหวะมนต์รักลูกทุ่งคลอเบาๆเธอหลับตาชั่วครู่นึกถึงภาพวันเก่าวันที่เธอเคยนั่งป้อนข้าวยายนาใต้ถุนบ้านเสียงหัวเราะอบอุ่นดอกมะลิร่วงหล่นบนตัก เมื่อก้าวข้ามประตูวัดออกมาลมเย็นยามเช้าปะทะใบหน้าคำล่าเงยหน้ามองท้องฟ้าสีอ่อนที่ยังมีหมอกจางลอยเหนือยอดไม้เสียงไก่ขันจากบ้านข้างทางปลุกความทรงจำสมัยเด็กให้ผุดขึ้นเธอจำได้ว่าเมื่อก่อนพ่อจะพาเธอไปซื้อขนมครกหน้าวัดทุกเช้าวันพระแล้วนั่งคุยเรื่องอนาคตของลูกข้างแคร่ไม้หน้าบ้าน ตอนนั้นเธอไม่เข้าใจว่าทำไมพ่อถึงย้ำให้เธอเรียนบัญชีทั้งที่เธอชอบวาดรูปอยากเรียนศิลปะแต่เมื่อเติบโตคำพูดของพ่อค่อยๆแจ่มชัดขึ้นถ้าลูกไม่เข้าใจเรื่องเงินจะไม่มีใครปกป้องลูกได้ในวันที่พ่อไม่อยู่ บ้านไม้หลังเก่าของพ่ออยู่ไม่ไกลจากวัดนักสร้างด้วยไม้สักที่สีเริ่มจางแต่ยังแข็งแรงบันไดหน้าบ้านลั่นเอียดเมื่อเธอเหยียบขึ้นไปคำล่าหยุดยืนหน้าประตูเห็นม่านสีขาวไหวตามลมราวกับมีคนขยับอยู่ข้างในแต่เธอรู้ว่ามันเป็นแค่ความคิดของคนที่โหยหาความอบอุ่นเก่าๆเธอหยิบกุญแจจากกระเป๋าเปิดประตูห้องนอนพ่อกลิ่นน้ำมันยูคาลิปตัสที่พ่อใช้ตอนนวดไหล่ยังคงอยู่เฟอร์นิเจอร์ถูกปัดฝุ่นเรียบร้อยสันนิษฐานว่าแม่หรือปัดมาแวะมาจัดเก็บบ้างแต่ลิ้นชักไม้ที่พ่อเคยเก็บของส่วนตัวยังคงถูกล็อกไว้แน่นหนา คำล่านั่งลงเบาๆตรงปลายเตียงหยิบกุญแจออกมาลมหายใจเธอชะงักเมื่อสอดเข้าไปแล้วหมุนกริกเสียงล็อกคลายตัวลิ้นชักเปิดออกอย่างง่ายดาย ในนั้นมีเอกสารไม่มากแต่เรียงเป็นระเบียบจดหมายลายมือพ่อจะหน้าถึงเธอซ่อนอยู่ใต้แฟ้มเอกสารข้างกันคือสมุดบัญชีเงินฝากและโฉนดที่ดินแผ่นหนึ่งที่ระบุชื่อผู้ถือครองคำล่าอินทรไพศาล มือของเธอสั่นเล็กน้อยขณะหยิบเอกสารขึ้นดูในจังหวะนั้นเองเสียงโทรศัพท์มือถือสั่นเตือนข้อความใหม่หน้าจอแสดงชื่อยายนา ลูกเอ้ยแม่กับปัดมากำลังคุยกันเรื่องแบ่งบ้านนะเห็นว่าจะให้เองออกไปอยู่ที่อื่นหลังงานเสร็จเองรู้หรือยังข้อความสั้นแต่ทำให้เลือดในกายคำล่าเย็นวาบ เธอมองกลับไปที่เอกสารในมืออีกครั้งความจริงเริ่มชัดขึ้นพ่อรู้ทุกอย่างและเขาได้ปกป้องเธอไว้ในแบบของเขาเองเธอเพียงยังไม่รู้ว่าจะเปิดเผยเมื่อใด แต่ตอนนี้เธอพร้อมแล้ว พ่อเคยบอกให้ฉันเก็บกุญแจลิ้นชักไว้ดีๆเธอพึมพำเบาๆก่อนเดินออกจากวัด คำล่ากลับถึงบ้านเปิดลิ้นชักไม้ที่พ่อเคยห้ามทุกคนยุ่งพบแฟ้มเอกสารสีน้ำตาลพร้อมกุญแจดอกเล็ก บ้านไม้ริมคลองเชิงวัดในยามเย็นเงียบกว่าทุกวันแสงแดดสุดท้ายของวันลอดผ่านม่านเก่าที่ซีดจางส่องลงบนพื้นไม้เงาสะท้อนแผ่วเบาคำล่าวางกระเป๋าผ้าลงบนเก้าอี้หวายเก่ามองไปรอบห้องที่ยังคงมีกลิ่นไม้เก่าและเงาของพ่อเกาะอยู่ตามขื่อตามชั้นหนังสือตามภาพถ่ายขาวดำที่แขวนบนผนังเธอเดินตรงไปยังโต๊ะมุมห้องที่มีลิ้นชักบานหนึ่งถูกล็อกไว้ตั้งแต่พ่อยังอยู่ ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับพ่อ ลิ้นชักนั้นจะบอกคำตอบเสียงพ่อแว่วในใจเธอเบาๆมือของเธอสั่นเล็กน้อยขณะไขกุญแจดอกเล็กลิ้นชักเปิดออกอย่างช้าๆเผยให้เห็นแฟ้มเอกสารสีน้ำตาลซีดและห่อผ้าเล็กๆเธอหยิบแฟ้มขึ้นมาวางบนโต๊ะเปิดดูอย่างระมัดระวังด้านในมีสำเนาบัญชีธนาคารหลายใบชื่อของเธอทั้งหมดจดหมายลายมือพ่อที่พับไว้อย่างเรียบร้อยและใบมอบอำนาจลงชื่อพ่อเมื่อปีที่แล้วหัวใจของคำล่าเต้นแรงขึ้นทุกครั้งที่พลิกหน้าเอกสาร เสียงหัวเราะและเสียงพูดเร็วๆดังมาจากอีกห้องหนึ่งแม่กับปัดมากำลังคุยโทรศัพท์กับนายหน้าขายบ้านปัดมาพูดด้วยน้ำเสียงมั่นใจถ้าปิดการขายภายในเดือนนี้ลดให้อีก200,000เลยค่ะส่วนแม่เพียงพยักหน้าช้าๆหยิบแว่นขึ้นมาเช็คบัญชีคร่าวๆที่ลูกสาวส่งมาให้ คำล่าอยากจะพูดบางอย่างแต่เธอรู้ว่าต่อให้เอ่ยปากขึ้นตอนนี้เสียงของเธอก็คงเบากว่าราคาโฉนดและค่าโอนกรรมสิทธิ์เธอก้มลงอ่านจดหมายของพ่อแทน คำล่าลูกเป็นคนเดียวที่พ่อไว้ใจเพราะลูกไม่เคยมองใครที่ทรัพย์สินถ้าวันหนึ่งลูกได้อ่านจดหมายนี้แปลว่าพ่อจากไปแล้ว พ่ออยากให้ลูกใช้สิ่งที่อยู่ในแฟ้มนี้ตัดสินใจเองว่าจะเก็บหรือจะให้ลูกรู้หัวใจพ่อดีอยู่แล้ว เธอหลับตาลงเบาๆน้ำตาไหลซึมตรงหางตางเสียงลมหายใจเธอหนักแน่นขึ้นเล็กน้อยก่อนจะวางจดหมายลงอย่างแผ่วเบา อ้าวคำล่านั่งทำอะไรตรงนี้ละแฟ้มเก่าๆพวกนี้ไม่มีประโยชน์แล้วมาช่วยแม่เรียงบัญชีขายบ้านดีกว่าปัดมาเดินเข้ามาด้วยสีหน้ารำคาญวันพรุ่งนี้จะมีคนมาดูบ้านนะ เตรียมให้เรียบร้อยด้วยล่ะ คำล่าเพียงพยักหน้าไม่เถียงไม่โต้ตอบเธอเพียงแต่หยิบแฟ้มขึ้นมากอดไว้แนบอกแล้วเดินเลี่ยงไปที่ห้องนอนของพ่อ โต๊ะไม้ริมหน้าต่างที่พ่อเคยนั่งจิบกาแฟมองคลองยังอยู่ตรงนั้นหีบเก่าที่มีรอยตำหนิจากน้ำท่วมใหญ่เมื่อ10 ปีก่อนวางอยู่ปลายเตียงกลิ่นใบพลูแห้งยังคงอยู่ในอากาศเธอวางแฟ้มไว้บนหีบแล้วนั่งลงเงียบๆพลางคว้าโทรศัพท์มือถือจากกระเป๋า เสียงเรียกเข้ากลับเป็นเบอร์ที่ไม่คุ้นเคยเธอลังเลเล็กน้อยแต่สุดท้ายก็กดรับ สวัสดีค่ะทางเราคือธนาคารกรุงเทพสาขาสุโขทัยนะคะคุณคือคุณคำล่าใช่ไหมคะคุณพ่อของคุณเคยเปิดบัญชีฝากพิเศษไว้และตอนนี้ครบกำหนดแจ้งผู้รับผลประโยชน์แล้วค่ะ คำล่าชะงักเธอรู้สึกเหมือนเวลาหยุดหมุนไปชั่วขณะเสียงปลายสายฟังดูสุภาพและมั่นใจราวกับเตรียมจะเปิดเผยความลับบางอย่างที่ถูกเก็บมานาน เธอลุกขึ้นหยิบสมุดบันทึกและปากกาด้ามเก่าของพ่อที่ยังวางอยู่บนโต๊ะกดโทรศัพท์อีกครั้ง คำล่าหยิบโทรศัพท์โทรหาธนาคารขอพบผู้จัดการธนาคารที่พ่อเคยฝากบัญชีไว้ค่ะ เจ้าหน้าที่ธนาคารยิ้มให้อย่างรู้จักคุณคือคนที่อาจารย์จันทราเคยพูดถึงสินะครับ คำล่ารู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะชื่อของพ่อยังอบอวลอยู่ในอากาศเธอพยักหน้าเบาๆพลางเก็บมือที่เริ่มเย็นไว้ในกระเป๋าผ้าลายไทยเจ้าหน้าที่หนุ่มเชิญเธอขึ้นบันไดไม้ที่ส่งเสียงเอียดอาร์ตนำไปยังห้องประชุมเล็กด้านบนกลิ่นไม้เก่าผสมกลิ่นกระดาษและเครื่องปรับอากาศอ่อนๆสร้างบรรยากาศอบอุ่นอย่างประหลาด อาจารย์เคยบอกพวกเราว่าถ้ามีหญิงสาวที่มาด้วยถุงผ้าสีน้ำตาลและยิ้มเหมือนแม่เขาให้พาเข้าห้องนี้เลยเจ้าหน้าที่หัวเราะเบาๆก่อนเปิดประตู ในห้องประชุมมีผู้จัดการธนาคารรออยู่แล้วเขายืนขึ้นยกมือไหว้คำล่าอย่างนอบน้อมผมชื่อสมภพครับเคยเป็นลูกศิษย์อาจารย์จันทราเมื่อตอนประถมยินดีมากที่ได้พบคุณคำล่า คำล่ายิ้มเก้อเก้อไม่รู้จะตอบยังไงเธอนั่งลงอย่างเงียบๆหัวใจเต้นรัวสมภพหยิบแฟ้มเอกสารที่วางเตรียมไว้บนโต๊ะแล้วดันมาให้เธอ นี่คือบัญชีที่คุณพ่อคุณเปิดไว้ตั้งแต่ปี 2540 และอัปเดตมาตลอดเขาเคยสั่งไว้ว่าให้เปิดได้เฉพาะลูกสาวที่มีจิตใจดีไม่เห็นแก่เงินเท่านั้นเขาพูดช้าๆชัดถ้อยชัดคำแล้วชี้ไปที่สำเนาโฉนดที่ดินและยอดเงินจำนวนไม่น้อยในบัญชี คำล่านิ่งงันในเอกสารมีชื่อเธอในฐานะผู้มีสิทธิเพียงคนเดียวไม่มีชื่อแม่หรือปัดมาแม้แต่น้อยข้างแฟ้มยังแนบจดหมายลายมือของพ่ออีกฉบับหนึ่ง ลูกล่าพ่อเชื่อว่าความเงียบของลูกคือพลังที่แท้จริงคนที่ไม่พูดถึงเงินคือคนที่พ่อไว้ใจที่สุด น้ำตาคำล่าเอ่อล้นเธอกัดริมฝีปากเพื่อไม่ให้เสียงสะอื้นหลุดออกมาสมภพมองเธอด้วยความเข้าใจอาจารย์ไม่เคยพูดถึงมรดกเลยแต่เขาเตรียมทุกอย่างไว้ละเอียดมาก เสียงโทรศัพท์ในกระเป๋าสะพายดังขึ้นปัดมาโทรมาอีกแล้วคำล่าจ้องหน้าจอสักพักก่อนกดเงียบเธอยังไม่พร้อมจะพูดอะไรทั้งนั้น คุณคำล่าคุณต้องการให้ผมดำเนินการตามขั้นตอนไหมครับสมภพถามเบาๆคำล่าชั่งใจอยู่พักใหญ่ก่อนจะถามกลับถ้าฉันไม่บอกใครเงินพวกนี้จะเป็นของฉันไหม ผู้จัดการพยักหน้าตามกฎหมายใช่ครับแต่แล้วคุณจะมีความสุขหรือเปล่า คำถามนั้นเหมือนพายุที่ถาโถมเข้าสู่ใจคำล่าเธอมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นโปสเตอร์สีซีดของงานลอยกระทงติดอยู่หน้าตึกข้างๆภาพโคมลอยพลุสีและเสียงหัวเราะจากความทรงจำสมัยเด็กไหลกลับมา หรือถึงเวลาที่ความจริงควรถูกเปิดเผยเธอพึมพำเบาๆกับตัวเอง วันที่เปิดพินัยกรรมต่อหน้าญาติทุกคนปัดมาคือคนที่ได้รับทุกอย่างหรืออย่างน้อยเธอคิดเช่นนั้น เสียงรถเครื่องเก่าๆดับลงหน้าบ้านไม้ริมคลองเสียงรองเท้าสานล่าไปตามระเบียงไม้เก่าดังแผ่วเบาในช่วงปลายบ่ายที่อากาศเริ่มเย็นญาติญาติทยอยเดินเข้าห้องโถงกลางบ้านท่ามกลางกลิ่นขนมกล้วยหอมอ่อนๆและกาแฟโบราณที่เพิ่งชงสดๆลอยอวนอยู่ในอากาศโต๊ะกลางไม้สักถูกคลุมด้วยผ้าปูสีซีดปลายผ้าขาดวิ่นตามกาลเวลารูปถ่ายพ่อในกรอบไม้แขวนเหนือโต๊ะมองลงมาด้วยแววตานุ่มลึก คำล่านั่งเงียบอยู่ริมประตูแก้วกาแฟในมืออุ่นแต่หัวใจกลับหนักอึ้งบทสนทนารอบตัวเธอคล้ายอยู่ห่างออกไปทนายจำลองวางเอกสารลงบนโต๊ะอย่างนุ่มนวลก่อนจะพยักหน้าให้ปัดมาหยิบขึ้นมาอ่านเสียงดังชัด พินัยกรรมของอาจารย์จันทราระบุให้นางสาวปัทมาบุตรสาวคนโตเป็นผู้รับทรัพย์สินที่ดินและบ้านทั้งหมด เสียงปัดมาชัดเจนหนักแน่นและแฝงความภูมิใจทุกถ้อยคำเหมือนคำประกาศชัยชนะที่เธอรอคอยญาติหลายคนพยักหน้าเงียบๆบางคนกระซิบชมเบาๆดวงตาของแม่มองผ่านคำล่าไปยังปัดมาราวกับทุกอย่างเป็นไปตามคาด แต่สิ่งที่ไม่มีใครกล่าวถึงคือเอกสารแนบหรือรายละเอียดทรัพย์สินที่ไม่ปรากฏในพินัยกรรมทนายจำลองยกมือขึ้นอย่างสุภาพก่อนจะพูดเบาๆด้วยเสียงนุ่มลึกว่าอย่างไรก็ตามเอกสารชุดสำคัญอีกชุดอยู่ในมือคนที่คุณพ่อไว้ใจมากที่สุด เสียงพูดหยุดชะงักญาติหลายคนหันมามองหน้ากันด้วยความงุนงงแม่เงยหน้าขึ้นเล็กน้อยในขณะที่ปัดมาขมวดคิ้วทันทีหมายความว่ายังไงคะ คำล่าก้มหน้าชั่วครู่ก่อนจะวางแก้วกาแฟลงและค่อยๆลุกขึ้นหยิบแฟ้มสีน้ำตาลเก่าออกจากถุงผ้าใบที่วางไว้ใต้เก้าอี้เธอสูดหายใจลึกและเดินมายืนข้างโต๊ะใหญ่ท่ามกลางสายตาทุกคู่ที่จับจ้อง พ่อแบ่งทรัพย์สินเป็นสองส่วนเธอพูดเสียงเรียบส่วนหนึ่งตามกฎหมายและอีกส่วนหนึ่งตามความดีความไว้ใจ เธอเปิดแฟ้มแสดงให้เห็นสำเนาโฉนดบัญชีเงินฝากจดหมายลายมือพ่อและใบมอบอำนาจลงวันที่ก่อนเสียชีวิต3 เดือนทนายจำลองพยักหน้าเบาๆเหมือนยืนยันความถูกต้อง นี่มันอะไรกันปัดมาถามเสียงสูงเธอแอบเอาทรัพย์สินของพ่อไปจัดการโดยพลการหรือเปล่า เสียงของปัดมาแหลมขึ้นกว่าเดิมขัดกับบรรยากาศเงียบสงบในห้องยายที่นั่งพิงผนังยิ้มบางๆไม่พูดอะไรขณะเดียวกันเสียงเพลงพื้นบ้านจากลำโพงเก่าเริ่มลอยมาเบาๆแทรกเข้ากลางความเงียบภาพถ่ายของพ่อบนผนังเหมือนกำลังจ้องมองทุกคนราวกับกำลังเฝ้าดูว่าความจริงจะไปไกลถึงไหน คำล่ายืนอยู่กลางห้องท่ามกลางความตกตะลึงเธอไม่ได้ตอบโต้ปัดมาทันทีแค่หลุบตาลงต่ำพลางกอดแฟ้มเอกสารไว้แน่นขึ้นราวกับยืนยันกับตัวเองว่าทุกสิ่งที่เธอกำลังทำคือสิ่งที่พ่อเลือกไว้แล้ว ปัทมาตะโกนเธอแอบเอาทรัพย์สินของพ่อไปจัดการโดยพลการหรือเปล่า ทุกคนเถียงกันเสียงดังยกเว้นคนหนึ่งคำล่านั่งนิ่งมองดอกบัวในแจกันเหมือนกำลังสนทนากับพ่อ เสียงโต้วาทีในห้องโถงไม้สะท้อนก้องไปถึงระเบียงหน้าบ้านยิ่งเวลาผ่านไปความตึงเครียดยิ่งหนาขึ้นรอยยิ้มจากงานทำบุญเมื่อเช้ายังไม่ทันจางหายก็ถูกแทนที่ด้วยสายตาไม่ไว้ใจและคำพูดกระทบกระทั่งปัดมายืนกอดอกดวงตาวาวด้วยความไม่พอใจ ส่วนแม่ยืนนิ่งข้างๆสีหน้าไม่แสดงความรู้สึกแต่ดวงตานั้นเหมือนจ้องมองคำล่าอย่างอยากถามว่าทำไม คำล่านั่งอยู่ตรงเก้าอี้ไม้โก้งประตูใต้แสงหลอดไฟกลมสีเหลืองอ่อนเธอไม่ได้ตอบโต้หรือเถียงกลับเพียงแค่มองแจกันดอกบัวสีชมพูอ่อนที่วางอยู่บนโต๊ะเตี้ยตรงหน้าแจกันนี้เธอเป็นคนเปลี่ยนน้ำให้ทุกสัปดาห์ดอกบัวนั้นพ่อเป็นคนปลูกไว้เมื่อ10 กว่าปีก่อนตอนนั้นไม่มีใครสนใจเลยมีเพียงเธอที่ช่วยพ่อขุดหลุมใส่ปุ๋ยหับน้ำรดทุกเย็นคำพูดของพ่อในวันนั้นกลับมาอีกครั้งดอกไม้ไม่จำเป็นต้องให้ใครเห็นแค่มันเติบโตได้ในที่ของมันก็ดีแล้ว ลุงประสิทธิ์เดินมาจากหลังบ้านมือถือถุงผ้าใบเก่าไว้แนบอกเพราะเธอเคยฝากสมุดบัญชีเล่มนี้ไว้กับลุงเมื่อนานมาแล้ว บอกว่าให้ส่งต่อให้ล่าเมื่อถึงเวลา คำล่ารับถุงผ้ามาเงียบๆก่อนจะหันไปมองแม่กับปัดมาสายตาของปัดมายังคงสงสัยและไม่พอใจ เธอถามขึ้นด้วยเสียงแข็งทำไมเธอไม่บอกเรื่องนี้ให้พวกเรารู้ตั้งแต่แรกคิดจะเล่นละครเก็บทุกอย่างไว้เงียบๆหรือไง คำล่าสบตาแต่ไม่ตอบกลับทันทีเธอค่อยๆพูดเสียงเรียบเพราะพ่อไม่เคยสั่งให้ฉันพูดเขาแค่บอกว่าให้ดูแลให้ดีไม่ต้องอธิบายกับใคร แล้วทำไมพ่อถึงเลือกเธอปัทมายังไม่ยอมแพ้ทั้งที่ฉันเป็นคนโตเป็นคนจัดการทุกอย่างของบ้านนี้ ลุงประสิทธิ์ถอนหายใจเบาๆก่อนจะกล่าวลูกที่ไม่พูดแต่ยืนอยู่ข้างพ่อในวันที่เขาเดินไม่ได้อีกคือคนที่พ่อเชื่อใจที่สุด เงียบไปชั่วครู่ยายนาเดินเข้ามาจากประตูหน้าบ้านสะพายถุงผ้าลายดอกไม้ขอโทษนะฉันได้ยินเสียงจากหน้ารั้วเลยแวะเข้ามาเธอนั่งลงช้าๆข้างคำล่าแล้วพูดกับทุกคนว่าช่วงที่ครูจันทราป่วยล่าคือคนที่พาไปหาหมอทุกเดือนซื้อข้าวซื้อยาไม่เคยบ่นสักคำฉันเห็นกับตาไม่ใช่แค่ฟังเขาพูด แม่ที่ยืนนิ่งมาตลอด เริ่มมีน้ำตาคลอเธอหันหน้าออกนอกหน้าต่างสูดหายใจลึกแล้วพูดเบาๆทั้งที่เสียงแทบไม่ดังแม่เองก็ไม่เคยเห็นลูกคนเล็กเลย คำล่าหันไปมองแม่แววตาไม่ได้ตำหนิแต่เปี่ยมด้วยความเข้าใจเธอลุกขึ้นยื่นสมุดบัญชีให้แม่ดูหนูไม่ได้ต้องการอะไรแค่ขอรักษาสิ่งที่พ่อสร้างไว้ ใต้แสงจันทร์เต็มดวงคำล่าเดินถือกระทงไปที่ท่าน้ำหลังบ้านคนเดียวมีเพียงจดหมายของพ่ออยู่ในมือ ลมเย็นปลายเดือนพฤศจิกายนพัดผ่านเบาๆทำให้แสงธูปในกระทงสั่นไหวราวกับจะดับไปคำล่ายืนนิ่งอยู่ริมตลิ่งมองสายน้ำที่สะท้อนเงาแสงจันทร์ลำคลองหลังบ้านที่เงียบสงบนี้เคยเป็นที่ที่เธอและพ่อใช้เวลารดน้ำต้นบัวเมื่อยังเด็กกลิ่นใบตองสดและเทียนหอมลอยคลุ้งในอากาศคืนนี้ไม่เหมือนทุกปีไม่ใช่แค่ลอยกระทงธรรมดาแต่เป็นคืนที่เธอจะส่งคำลาและเปิดใจเป็นครั้งสุดท้าย สายน้ำจะพาใจของพ่อไปหาลูกเสมอคำล่าพึมพำขณะเปิดจดหมายในมือกระดาษที่ลายมือพ่อยังคงคมชัดราวกับเขียนไว้เมื่อวานความดีไม่ต้องอวดคนจะเห็นเองเมื่อถึงเวลาถ้าหลับตาแนบจดหมายกับอกน้ำตาเงียบๆไหลลงข้างแก้มไม่ใช่เพราะเสียใจแต่เป็นเพราะหัวใจที่หนักมาหลายเดือนเริ่มเบาขึ้น เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากด้านหลังคำล่าหันไปเห็นปัดมาในชุดไทยสีชมพูอ่อนยืนอยู่ไม่ไกลแสงเทียนในมือพี่สาวส่องใบหน้าที่ไม่คุ้นเคยแววตาอ่อนลงไม่ใช่ความเย่อหยิ่งเช่นเดิมปัดมาก้าวเข้ามาอย่างช้าๆแล้วพูดแผ่วเบาให้พี่ช่วยจุดเทียนไหม คำล่าพยักหน้าโดยไม่พูดอะไรแค่ยิ้มบางๆปัดมานั่งลงข้างน้องสาวมือที่เคยถือเอกสารพินัยกรรมด้วยความมั่นใจเมื่อวานนี้กลับค่อยๆยื่นเทียนให้คำล่าอย่างอ่อนโยนไม่นานนักแม่ก็เดินมาวางกระทงของตัวเองข้างๆโดยไม่พูดอะไรเพียงนั่งลงใกล้ลูกสาวคนเล็กแววตาแม่คลอไปด้วยน้ำตา แม่ขอโทษคำพูดที่สั้นที่สุดจากแม่กลับสะเทือนใจคำล่ามากที่สุดเธอไม่ตอบแต่จับมือแม่ไว้แน่นชั่วขณะหนึ่งไม่มีคำพูดใดเกิดขึ้นมีเพียงเสียงจิ้งหรีดเสียงน้ำไหลและเสียงเพลงพื้นบ้านลอยแผ่วจากลำโพงเก่าๆในบ้านลอยกระทงเวอร์ชั่นเก่าดังคลอเหมือนเสียงจากอดีต ขณะกระทงทั้งสามใบถูกปล่อยพร้อมกันสายน้ำพัดพาเทียนไหลไปช้าๆเสมือนเวลาที่ล่วงเลยความเย็นเยือกของน้ำไม่อาจดับไฟในใจของคำล่าได้เธอมองแสงเทียนลอยห่างออกไปเหมือนใจของพ่อที่ยังอยู่ใกล้ไม่เคยห่าง เสียงฝีเท้าจากชาวบ้านดังมาจากทางเดินเลียบคลองยายนายิ้มให้คำล่าคนดีพระก็ช่วยนะเองคำล่ายกมือไหว้อย่างนอบน้อมขอบคุณด้วยสายตา ทันใดนั้นเสียงรถมอเตอร์ไซค์จอดหน้าบ้านพนักงานธนาคารคนเดิมเดินเข้ามายื่นซองเอกสารสีขาวให้เธอทรัพย์สินในนามคำล่าพร้อมโอนกรรมสิทธิ์ทั้งหมดแล้วครับเขากล่าวเบาๆพร้อมยิ้มให้ คำล่ารับซองเอกสารแล้วหันไปมองพี่สาวปัดมายืนเงียบอยู่ข้างๆเธอไม่พูดอะไรไม่ถามไม่ตอบว่าแค่ยืนนิ่งราวกับกำลังรอฟังบางสิ่งจากน้องสาวแต่คำล่ายังไม่พูดอะไร เธอเพียงแค่มองขึ้นไปบนฟ้ามองพระจันทร์เต็มดวงแล้วปล่อยให้ความเงียบทำหน้าที่ของมันในคืนลอยกระทงสุดท้ายนี้ คืนลอยกระทงผ่านไปพร้อมสายน้ำแต่ความเงียบของคำล่าได้ก้องอยู่ในใจใครหลายคนอย่างไม่ทันรู้ตัวใครเลยจะคิดว่าผู้หญิงเงียบๆคนหนึ่งจะเป็นผู้แบกรับความไว้วางใจที่แท้จริงของทั้งครอบครัว ในโลกที่คนเรามักเร่งรีบตัดสินกันจากเสียงดังหรือท่าทีภายนอกบางทีใจที่นิ่งและมือที่ยื่นออกไปเงียบๆต่างหากที่เปลี่ยนชีวิตใครสักคนได้ตลอดไป เหมือนดอกบัวที่ค่อยๆบานในน้ำขุ่นคนที่มีความดีจริงไม่ต้องตะโกนคนจะเห็นเองเมื่อถึงเวลา หากคุณมีใครบางคนในชีวิตที่ไม่เคยได้รับคำชมลองหันไปมองเขาด้วยใจไม่ใช่แค่สายตาบางทีคำขอบคุณเงียบๆของคุณอาจเป็นแสงเทียนที่เขารอทั้งชีวิตก็ได้